ต้นใหญ่ๆแล้ว
นี่
ก็ใช่ว่าจะรอดจากด้วงได้นะ
ไอ้นี่คือมันกัดตั้งแต่ข้างบนนั่นแหละ แต่ทีเนี้ย มัน เราเพิ่งเห็น เพราะว่าเนี่ยหลังจากเราติดถังล่อฟีโรโมนไป ยอดไหมแต่ว่าที่โต๊ะกัดก็ไม่มีแล้วนะ นี่ร่องรอยแต่ว่ามันกัดก้อนๆนี่ นี่คือร่องรอย แต่เหมือนถังฟีโรโมนแต่ว่าบางคนถามว่า ติดแล้วเหมือนล่อด้วงมันนะไอ้นั้นผมว่าน่าจะ ทิ้งไว้นานเกินจนว่ามันเน่าในถัง พอมันมีอาการเน่าในถังกลายเป็นว่ากลิ่นเน่าของตัวเต็มวัยนั่นแหละมันจะส่งรสกลิ่นรบกวนบริเวณถังนั้นทำให้ด้วงมันมาแล้วมันไม่ลงถังซึ่งนี่ของผมก็ถือว่าได้ผลดีนะ ก็หลังจากติดก็คือ รอยไหมจะไม่มีเลยนะส่วนมากนะ คือไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะป้องกันได้แต่ไม่100%ซึ่งทีเนี้ยการที่ได้ดีไม่ได้ดีมันก็ขึ้นอยู่กับ เราได้ไปเก็บตัวเต็มวัยไหม ถ้าเมื่อเราปล่อยไว้ตัวเต็มวัยให้มันเน่าในถังนั้นแหละก็คือมัน ถังฟีโรโมนมันจะส่งผลเสียเพราะว่าตัวด้วงมันบินมาแล้ว มันไม่ลงเพราะว่ากลิ่นมันรบกวนบริเวณแต่ถังกลายเป็นว่ามันมาแล้ว แต่มันไม่ลง เพราะว่ามันมีกลิ่นรบกวน
ถึงมันกระเทียวส่วนเราเลย
ซึ่งทีเนี้ยก็เหมือนเปิดบุฟเฟ่ต์ให้เลยทีนี้ ก็คือถ้าว่าใครจะติด ตั้งฟีโรโมนก็3 ถึง 5 วันต้องหมั่นมาเก็บตัวเต็มวัยอ้อย้ายน้ำในถังนั่นคือประเด็นสำคัญ